วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาที ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เสด็จไปยังห้องแกรนด์บอลรูม โรงแรมแชงกรีล่ากรุงเทพ ทรงบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่องการได้รับสัมผัสจากสิ่งแวดล้อมสู่การเกิดโรค ผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาว จากการได้รับสัมผัสสารหนูพระราชทานแก่ผู้เข้าร่วมประชุมในการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ เก้า วันนี้เป็นวันที่สองของการจัดประชุมวิชาการระดับนานาชาติด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มีพระดำริให้จัดขึ้นเป็นประจำทุก สี่ถึงห้า ปี นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นต้นมา โดยในปีนี้กำหนดจัดขึ้นภายใต้หัวข้อความท้าทายของสุขภาพหนึ่งเดียว บทบาทของวิทยาศาสตร์ชีวภาพและเคมี ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้มีพระดำรัสเกี่ยวกับสาระสำคัญของงานวิจัยพื้นฐานที่เป็นสิ่งสำคัญในการขยายความรู้ในด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญเท่าๆกันก็คือ ความสามารถของข้าพเจ้าในการนำความรู้ไปใช้ในการปรับเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชน สิ่งนี้เป็นส่วนหนึ่งในเป้าหมายของข้าพเจ้าและเป็นหนึ่งในจุดประสงค์หลักของการจัดตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ โอกาสนี้ทรงบรรยายถึงผลการศึกษาวิจัยด้านมลพิษในสิ่งแวดล้อมที่มีผลกระทบต่อสุขภาพโดยเฉพาะสารเคมีในสิ่งแวดล้อมที่เป็นอันตรายหากได้รับสัมผัสติดต่อกันเป็นเวลานานและอาจเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอย่างการได้รับสัมผัสจากสารหนูที่ปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องอาจมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดโรคมะเร็งและโรคอื่นๆซึ่งการศึกษางานวิจัยและติดตามผลกระทบของการได้รับสารหนูต่อสุขภาพเป็นหนึ่งในโครงการศึกษาวิจัยด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมที่สำคัญของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เนื่องจากสารหนูเป็นมลพิษสิ่งแวดล้อมจัดเป็นสารก่อมะเร็งชนิดหนึ่งซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้คนจำนวนมากทั่วโลก การสัมผัสสารหนูต่อเนื่องเช่นการศึกษาผลกระทบเมื่อมารดาได้รับสารหนูในขณะตั้งครรภ์ต่อการเปลี่ยนแปลงในการแสดงออกของหน่วยพันธุกรรมในทารก จากการเก็บตัวอย่างมารดาและทารกแรกเกิดที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ซึ่งมีการปนเปื้อนของสารหนูเปรียบเทียบกับกลุ่มที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ซึ่งไม่มีสารหนูปนเปื้อน ผลการศึกษาพบว่าในหญิงตั้งครรภ์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีการปนเปื้อนของสารหนูที่อาศัยในพื้นที่ที่มีการปนเปื้อนสารหนูและสัมผัสกับสารหนูเป็นระยะเวลานานสามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพของทารกอาจมีผลต่อการพัฒนาเป็นอวัยวะต่างๆซึ่งการสัมผัสสารหนูอย่างต่อเนื่องในช่วงวัยเด็กตอนต้นจนถึงอายุ เก้า ปีพบว่ายังมีความผิดปกติของสารพันธุกรรมก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพระยะยาว ทั้งนี้ผลการดำเนินการวิจัยที่ผ่านมาได้เป็นที่ยอมรับในวงการวิทยาศาสตร์อย่างกว้างขวาง และจะเป็นประโยชน์ต่อการนำไปสู่นโยบาย <coughs> ในการประเมินความเสี่ยงด้านสุขภาพ เพื่อเฝ้าระวังป้องกันด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม ลดอัตราความเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆได้ในอนาคต จากนั้นทอดพระเนตรวิดีทัศน์คำกล่าวพิเศษจากดรเทดรอส อันฮานอม กริเบเยซุส ผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกที่ได้ร่วมแสดงความยินดีกับการจัดงานประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ เก้า เน้นย้ำถึงความสำคัญของความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติเพื่อพัฒนาสุขอนามัยที่ดียั่งยืน นอกจากนี้ภายในงานมีบรรยายพิเศษจากนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำนานาประเทศ แลกเปลี่ยนข้อมูลทางวิชาการ เผยแพร่ผลงานความก้าวหน้าของการวิจัยที่หลากหลาย ทั้งเรื่องโรคติดต่อจากคนสู่คน จากสัตว์สู่คน เช่นโรคติดเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย โรคทางพันธุกรรม การใช้เทคโนโลยีและพัฒนาการของการค้นคว้าวิจัยและพัฒนายาด้วยแนวทางทันสมัย ผลกระทบจากปัญหาสิ่งแวดล้อมกับการเกิดโรคต่างๆ เช่น ปรากฏการณ์ภาวะโลกร้อน มลพิษทางอากาศ มลพิษทางน้ำ รวมถึงภัยของสารเคมีที่มีผลต่อสุขภาพเป็นต้น ต่อมาเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีเสด็จไปยังห้องเจ้าพระยาหอประชุมกองทัพเรือ พระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำแก่วิทยากรและผู้เข้าร่วมประชุม ในงานประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ เก้า ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงรำถวายพระพรและการแสดงชุดแผ่นดินไทยใต้ร่มพระบารมี จากคณะศิลปะนาฏดุริยางค์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ซึ่งแสดงถึงศิลปะวัฒนธรรมไทยที่มีเอกลักษณ์อันงดงามและทรงคุณค่า สร้างความประทับใจแก่ผู้เข้าร่วมงานด้วย ตลอดระยะเวลากว่า สาม ทศวรรษของการจัดประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ได้เปิดโอกาสให้นักวิทยาศาสตร์ทั้งในและประเทศต่างๆทั่วโลกได้ร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูลทางวิชาการประสบการณ์ สร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านต่างๆทั้งในระดับชาติ ภูมิภาคและนานาชาติ ร่วมกันสร้างสรรค์องค์ความรู้นวัตกรรมใหม่ๆให้บรรลุเป้าประสงค์ของการจัดงานในแต่ละครั้ง ดังการจัดประชุมในครั้งนี้จึงเป็นโอกาสสำคัญในการประสานความร่วมมือระหว่างนักวิทยาศาสตร์ของไทยและนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงจากนานาประเทศ ในการคิดค้นหาแนวทางเพื่อสร้างมิติใหม่ของงานวิจัยด้านสุขภาพหนึ่งเดียวให้เกิดประโยชน์สูงสุดที่จะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนของมวลมนุษยชาติต่อไป